อ่าอย่าแซงนะเว้ยห้ามแซงนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเอาเอาแซงแซงแซงได้ไงวะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเล่นรถเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ นะครับผมนี่ รถคันนี้เป็นรถรุ่นเอ่อรถของเยอรมันครับผมนี่เดี๋ยวขอเอาป้ายทะเบียนออกก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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  ป้ายทะเบียนเดี๋ยวนึกว่าจะพูดกับนายก <laughs> โอเคมา Design Paint นะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนะครับผมนะในเลือกสีเลยนะครับผมผมจะเอาชอบสีเทานะครับผมประมาณนี้แหละโอเค save ไว้เลยเอาเวรกรรม เดี๋ยวขอเอาเดี๋ยวเอาลายออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาลายไหนออกดีอ่ะ เอาออกเลยแล้วกันไม่อยากใช้หรอกไม่อยากใช้จริงๆนะครับโอเค บันทึกไว้เลย มา ใส่สติกเกอร์ครับผมใส่ป้ายทะเบียนเนาะ อ่า นี่เลยเอานี่เลยอ่าวางตรงนี้เออโอเคน่าจะพอดีแล้วล่ะ แล้วถ้ามันใหญ่ก็กดแท็บอีกก็ได้เออ ให้มันลดลงหน่อยเออ นี่ว่าโอเคหรือเปล่า เออน่าจะโอเคแล้วแหละโอเค เนาะ ใส่ด้านหน้าด้วยครับผม ใส่ด้านหน้าด้วยเออโอเค ที่เหลือก็เปลี่ยนสีครับผม ungroup เลย จากนั้นก็ตัว X ครับผมนี่ X เป็นสีขาว ป้ายหน้าคือป้ายขาวนะครับผม โอเค กรุ๊ปโอเค น่าจะโอเคแล้วแหละเออนี่รถเยอรมันครับผม มาเดี๋ยว ใส่ เลขดิ ใส่ number font ยู เค font ครับผม อ่าค้นหาดิ มีอะไรบ้างโอ้เพียบเลย นี่โห รถเยอรมันแต่อยู่ประเทศอังกฤษครับผมนี่โอเค save เลยแล้วกัน มาอัปเกรด tuning นะครับผม อ่า custom upgrade นะครับใน เดี๋ยวของแต่งดิ ในคันนี้ก็ดูเท่ดีนะนี่ เออผมก็ชอบนะผมชอบอยู่อ่ะจัดไป ไม่ต้องนะไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้โอเค น่าจะประมาณนี้แหละโอเค install setup จัดไป โอเคมา Forza Vista นะครับผม นี่ดูดิ แน่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย เฟี้ยวฟ้าวน่าดูมาเปิดประตู ครั้งนี้ก็เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับผมเป็นรถสเปคยุโรปนะครับผมนี่โอ้โห เดี๋ยวขอปิดประตูดิ ปิดประตูตรงนี้นี่นี่ปิดประตูโอเค ทำได้ละมา จัดไปเดินทางเลย งอ เสียงโคตรดีครับผมเสียงโคตรดีเลย งอโอ้โห โอ้ โหเอาเข้าไป <gasps> แล้วขวาแล้วขวาโอ้โห ในอ่ะโคตรเฟี้ยวครับผมโคตรเฟี้ยวเลย โอ้โหโคตรเฟี้ยวครับผมโอ้โห เบรกเบรกเบรก เย้ยโอ้โหชนเข้าไป โอ้ย ในอ่ะโอ้โหดู โอ้เสียงเสียงโคตรแจ่มเลย โอ้โห เบรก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  เอ้ยชน ชนได้ไงวะ <laughs> ชนเฉยเลย <laughs> เออลืมลืมลืมอะไรบางอย่าง เปิด damage ก่อนโอเค ลืมลืมลืมทุกทีเลย โอเค drift โชว์ผม drift โชว์โอ้โห โอ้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  อ๋อโอ้โห โอ้ drift โคตรเท่ครับผม drift โคตรเท่เลยโอ้โห โอเคเดี๋ยวมา เอารถชิวๆครับผมใน โอ้รถ บี เอ็ม ครับผม แรงสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วครับผมโอ้โห นี่นี่ โคตรเฟี้ยวครับผมโคตรเฟี้ยวเลย นี่โอ้โห ขับอย่างง่ายเลย ดิฟโชว์ดิฟโชว์ครับผมอุ้ยอุ้ยชน โอ้ยท้ายรถแม่งพังเฉยเลย <laughs> ดิฟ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 โอ้ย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 ขับยากไปหน่อยนะเพราะว่าผมใช้คีย์บอร์ดเล่น คือเกมนี้มันไม่เหมาะกับจอยพวงมาลัยเล่นนะ ใช้จอยถ้าใช้จอยพวงมาลัยเล่นมันมันเล่นค่อนข้างยากจริงๆ ไหนเอาโอ้โหดิฟดิฟโอ้โห ดิฟโชว์ผมโอ้โห โอ้ดิฟโชว์ผมดิฟโชว์โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห หวานแล้วเชียวโอ้โห ดิฟดิฟดิฟเออโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปแข่งที่ไหนดีอ่าแล้วแข่งที่เอ่อตรงนู้นเนาะโอเคจัดไป
Turn around when it is safe to do so.
ยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์นโอเค กลับรถกลับรถ เยอะอย่าชนอย่าชนโอ้โหเกือบชนซะแล้วเกือบชนซะแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนชนเอาเรื่องว่ะ <laughs> ดิฟโชว์ครับผมดิฟ โชว์
four hundred meters, turn sharp left.
เลี้ยวชิดซ้ายโอเค ลัดเลยแล้วกัน เอ
Turn sharp left.
อทางลัดเลย ถึงแล้ว จัดไปเอาแบบนี้เลย ไหนครับผมแน่โอ้โห รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับผม บี เอ็ม เอ็ม โฟร์ โอ้โห จัดไปมา ได้เวลาแล้วเว้ย ไป เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเออแซงรถเบนซ์ให้ได้เออ แซงเรียบร้อยครับผม ไม่ครับผมไม่โอ้โห โอ้โหดิฟโคตรเท่อะโอ้โห ดิฟโชว์ดิฟโชว์ใน ถนนลื่นนะผมถนนลื่นมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าชนอย่าชนเออสวยสวย โอ้ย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 ชนทำไมวะชนทำไมโอ้ย โอ้ยคันข้างหน้าแม่งแซงว่ะคันข้างหน้าแม่งแซงเฉยเลยโอ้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 โห มาแซงให้ได้นะเว้ยแซงให้ได้ ไม่เรียบร้อยครับผมแซงเรียบร้อยโอ้โห เบรกเบรกเบรกอุ้ยอุ้ยไก่ไก่ไก่ เบรกเบรกด้วยเออเบรกเบรก เบรกนี้ต้องจังหวะให้สวยๆเออแหมโอ้โหโคตรเฟี้ยวครับท่านผู้ชม เอาชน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  ดิโชดิโชโอ้โห อีกข้างหลังกำลังจะมาว่ะเออต้องแซงให้ได้นะครับผม เย้โอ้โหเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเลย โอ้ยแหลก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  เพราะว่าเป็นรถคันนี้แหละ มาไปต่อครับผม โอ้โหโอ้โห เออลืมลืมอีกอย่างลืมอะไรบางอย่าง ลืมแต่งท้ายรถนะครับผม ไม่รู้มันมีของแต่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มาดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไมคาอัปเกรดแอนด์จูนิ่งดิเออ นี่ไงเออ มีว่ะเออนี่นี่นี่แจ๋วแจ๋วโอเคแจ๋วไปเลย ไปต่อครับผมไปต่อ โอ้โห มีรถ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 โอ้ย แซงได้ครับผมแซงได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกไม่อยู่เอาเอาเอาเบรกไม่อยู่เฉยเลย เบรกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ จัดไปโซโล่เนาะ อ่า ครับผมรถเยอรมัน รถเฟี้ยวเลยท่านผู้ชม รถเฟี้ยวครับโอ้โห จัดไป แซงเรียบร้อยครับผม โอ้โห เบรก โอ้โห เบรกได้สวย เบรก เบรกสวยมาก โอ้โห ดิฟขับโชว์ โอ้โห ขับได้สวยเลย นายอ่ะ โอ้โห เอ้ยเอ้ย โอ้โห หวาดเสียว ดิฟโชว์ดิฟโชว์ผมหน่อยโอ้โหดิฟโชว์ หน่อยโอ้โห ดิฟโคตรสวยครับท่านผู้ชมหน่อยโอ้โห โอ้เลี้ยวได้เว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ดิฟดิฟดิฟ หน่อยโอ้โห หน่อยโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวผมเฟี้ยวฟ้าวเลยโคตรเฟี้ยว หน่อยโอ้โห ดิฟโชว์ผมดิฟโชว์โอ้โหเฮ้ยอย่าแซงอย่าแซงนะเว้ยอย่าแซงคิดว่าจะแซงเหรอฮะ คิดว่าจะแซงเหรอ อ่าอย่าแซงนะเว้ยห้ามแซงนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเอาเอาแซงแซงแซงได้ไงวะ แซงทำไมแซงทำไมแซงทำไมฮะแซงทำไม มีมารยาทหรือไงฮะ เออโอ้โหดิฟโชว์เลย หน่อยโอ้โห นี่เราเปลี่ยนล้อเลยแล้วกันเนาะ อ่าไหนว่าดิฟอ่ะ อ่าไหนหน้าดิฟดิฟดิฟ เอาแบบดิฟนะมีจะ drag ท้ายอ่ะ drag ท้ายก็ได้อ่า drag ท้าย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นี่ปรับขนาดตรงนี้ก็ได้เออ ให้มันโอเคหน่อยเออ โอเค เดี๋ยวขอแก้ป้ายทะเบียนก่อนนะทำไมมัน แปลกๆเนาะ มาครับผม ต่อครับผม เออ ดิฟง่ายจริงด้วยว่ะ เอาแดกแม่งขับโคตรง่ายเลย ดิฟโชว์ผมดิฟโชว์หน่อยครับผมดิฟโชว์ดิฟโชว์ เอ้ยเอ้ยอุ้ยชน ชนได้ไงวะ เบรกเบรกเบรก สวยสวย โอ้โหโอ้ยโอ้ยดิฟดิฟโชว์ผมดิฟโชว์ โอ้ยรถมันแรงต้องเข้าใจนะครับรถมันแรง นายอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวผมเฟี้ยวฟ้าวเลย เฟี้ยวฟ้าวมาก โอเคเดี๋ยวซ่อมรถก่อนนะ ซ่อมรถกดตัวไหนวะอ๋อกดตัว R เราเข้ามาตรงหมวดนี่เองโอเค มาไปต่อครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหรถแม่งแซงเฉยเลย อ่าขอแซงนะครับผมขอแซง ถนนโล่งเนาะถนนโล่งมากเลย อุ้ยเบรกเบรกอุ้ยเบรกไม่อยู่ อุ้ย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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ชนกระตุกหาพ่อมึงเหรอฮะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยดิฟดิฟดิฟครับผมดิฟดิฟ เออเดี๋ยวลืม ลืมอะไรบางอย่าง กราฟิกเดี๋ยววิดีโอ อ๋อโอเคโอเค ก็ว่าอยู่นี่ก็ปรับเป็นสามหกคูณหกไปแล้วนะไม่ได้เล่น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ เออ แปลกดีนะทำไมมันกระตุกช่วงเนาะ อุ้ยอุ้ยโอ้ย เกือบชนเกือบชนเกือบชน โอ้ยโอ้โหย โอ้ย รถพังอีกแล้วครับผมรถพังอีกแล้วโอ้ยซ่อมตลอดเลย ซ่อมทุกทีเลย เกียร์สี่ครับผมเกียร์สี่ เบรกไปก่อน ห้ามชนห้ามชนห้ามชนเออ ดิบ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 อุ้ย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 ชนเอ้าชนได้ไงวะ <laughs> ชนเฉยเลยโอ้ อะไรวะ โอ้โหโอ้โห อืม หวานแล้วเชียว โอ้โห เฮ้ยอย่ามาตั้มอย่ามาตั้ม ไหนพี่พี่อัน ดูที่ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนออกอะไรวะ ฮอไรซอน น่าจะถอดป้ายทะเบียนออกแล้วแหละถ้าจะไม่ผิด ไม่ดิฟโชว์แบบดิฟโชว์โอ้โห ดิฟโชว์เอ้ยเอ้ยเอ้ย โซนดิฟนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาไคเดอร์ก็มา <laughs> ดิฟโชว์เออโห ไม่อ่ะโอ้โหเอ้ยอ๋ออย่าตกถนนเลยเว้ยอย่าตกถนน เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์โอ้ย เอ้ยหลุดโค้งเอากระตุกกระตุกเอาเรื่อง โอ้โหโอ้โห หน่อยอ่ะโอ้โห รีบโอ้ยโอ้ยเบรกไม่อยู่เวรกรรมเบรกไม่อยู่เฉยเลย อะไรวะ เบรกไม่อยู่ได้ไงวะเออ แซงแซงแซงเออ หน่อยอ่ะโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห ไงอ่ะดิโคตรสวยโอ้โห ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ